หมูเด้งค่ะหมูเด้งค่ะ หมูเด้งร้อนๆเลยค่ะ วันนี้เราจะมาทำแกงเผ็ดหมูเด้งค่ะ ตักไข่กับกะทิค่ะใส่หมูเด้งไปค่ะ หอมๆเลย แกงเผ็ดหมูเด้งค่ะ หอมๆร้อนๆเลยค่ะกินกับข้าวสวย แกงเผ็ดหมูเด้ง หอมๆเลยจ้า หมูร้อนๆเลยจ้า ไข่เจียวร้อนๆเลยจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วค่ะ กับเปียโกะพากินพาเที่ยวชาแนลค่ะ วันนี้เราจะ มาทาน แกงเผ็ดหมูเด้งค่ะ แกงเผ็ดหมูเด้ง ร้อนๆเลยค่ะ กินคู่กับไข่เจียวค่ะ ข้าวสวยค่ะ ทานด้วยกันเลยค่ะ อืม อร่อยมาก หมูเด้ง อืม กินกับไข่เจียวด้วย อื้อหือเข้ากันเลย อืม ข้าวสวยร้อนๆ ไข่เจียวร้อนๆ แกงก็ยังร้อนอีก มาทานด้วยกันค่ะ อืม อร่อยมาก ฝีมือตัวเอง อืม นี่อากาศร้อนมากเลย เมื่อคืนฝนตก กลางวันแดดร้อน อืม อืม อร่อยจริงอ่ะ แกงก็ร้อน ข้าวก็ร้อน โอ้ย ฟิน อืม ใส่มะเขือ <coughs> มะเขือพวง กับมะเขือเปราะ หวานหวาน คุณย่าส่งมาให้ คุณย่าปลูกเอง อืม อืม เสียงดังดัง เสียงคนตะโกน เรียกทีหนึ่ง สนั่นเลย ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เมนูแกงเผ็ด หมูเด้งนะคะ ใส่มะเขือเปราะใส่มะเขือพวงนะคะ ร้อนๆอร่อย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเปียโกะพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ